ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็มีช่องทางการหาเงินฟรีคริปโตนะครับผมมาแนะนำนะครับผมเป็นช่องทางใหม่นะครับที่อยากจะมาสอนวิธีการทำเงินนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะมีเหรียญคริปโตฟรีๆนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายเหรียญคริปโตฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันเลยนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องมีในการทำเหรียญคริปโตฟรีเนี่ยก็คือกระเป๋าในการทำเงินนะครับหรือว่ากระเป๋าในการรับเงินนะครับใครที่ยังไม่มีกระเป๋าเนี่ยก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับผมในส่วนของกระเป๋าเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครแต่ละกระเป๋าได้เลยนะครับว่าการสมัครกระเป๋าแต่ละกระเป๋าเนี่ยต้องสมัครแบบไหนอย่างไรลองไปสมัครดูได้เลยนะครับผมสำหรับกระเป๋าที่ผมเปิดอยู่นะครับผมเป็นกระเป๋า Bitkub นะครับอันนี้ใครที่ยังไม่มีก็ไปหาสมัครได้เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ใหม่นะครับผมมีชื่อว่า Dollar Earn Money Online นะครับก็อันนี้เนี่ยผมได้ไปดูจากช่องของพี่โดมสองหนึ่งสามมานะครับว่าการใช้งานการสมัครเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรตรงนี้ก็ให้เครดิตจากช่องพี่โดมนะครับตัวเว็บนะครับผมก็คล้ายๆกับเว็บไซต์ FreeCash นะครับผมใครที่เคยทำ FreeCash หรือว่าเคยทำเว็บไซต์อีกตัวหนึ่งเนาะที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับอันนี้ทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นะครับสำหรับลิงก์การสมัครนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดหรือว่าความคิดเห็นด้านล่างคลิปวิดีโอเนาะสามารถไปกดสมัครกันได้นะครับในส่วนของเว็บไซต์เนี่ยมันเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะให้เรานะครับใช้ผ่านตัว Google Chrome นะครับมันจะแปลเป็นภาษาไทยได้ถ้าเป็นในคอมเนี่ยคลิกขวาแล้วก็กดแปลภาษานะครับแปลไทยเนาะแต่ถ้าในมือถือเนี่ยเราจะต้องกดจุดสามจุดบนขวาของ Google Chrome นะครับเข้าไปแล้วเราก็กดแปลภาษาได้นะครับผมตรงนี้เขาบอกว่าหาเงินออนไลน์นะครับรับสูงสุดนะครับถึง ยี่สิบ ดอลลาร์ต่อวันนะครับยี่สิบ ดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวลองแปลงค่าใน Google ดูเนาะแปลงค่า ยู เอส ดี นะครับค่าเงินดอลลาร์ตอนนี้อยู่ที่สามสิบสี่บาทนะครับผมยี่สิบ ดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ยี่สิบ ดอลลาร์ก็เป็นเงิน หกร้อยแปดสิบหกจุดเจ็ดห้า สตางค์นะครับผมอันนี้คืออ่ารับสูงถึงยี่สิบ ดอลลาร์ต่อวันเลยเนาะเงินสดออกทันทีในในส่วนของ gift card นะครับคริปโต PayPal และอื่นๆนะครับผมในส่วนของเหรียญคริปโตเนี่ยก็อยู่ที่ Bitcoin Litecoin นะครับก็จะมี iTunes แล้วก็ PayPal เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวเว็บด้วยนะครับการสมัครนะครับด้านบนขวามือตรงนี้อ่ามีในส่วนของคำว่าลงชื่อแล้วก็เข้าสู่ระบบถ้าใครยังไม่มีบัญชีก็กดลงชื่อนะครับการลงชื่อนะครับผมก็จะมีช่องทางการลงทะเบียนนะครับมีอีเมลนะครับผมและก็ Google นะครับ Google ก็คือการใช้อีเมลในการสมัครนะครับหรือเป็นในส่วนของ Twitter นะครับก็สามารถเลือกใช้ได้ถ้าเราจะสมัครสามช่องนี้นะครับก็คือให้เรากรอกอีเมลของเราที่เราต้องการใช้นะครับเราก็กรอกลงไปแล้วก็ ตั้งรหัสผ่านอย่างน้อยแปดตัวขึ้นไปเนาะเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กและก็ตัวเลขนะครับถ้าเราอยากให้แบบรหัสปลอดภัยที่สุดก็ใส่เป็นอักษรพิเศษเช่นดอกจันหรือไม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลงไปด้วยนะครับผมให้ถูกต้องแล้วก็กดติ๊กถูกนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเราลงชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เขาจะให้เราตั้งชื่อผู้ใช้งานนะครับก็ให้เราตั้งชื่อของเราลงไปนะครับแล้วก็เลือกตัวละครอวตารนะครับผมเราก็เลือกไปเลยนะครับชื่อเนี่ยตั้งเป็นชื่อเล่นของเราก็ได้เนาะเป็นภาษาอังกฤษนะครับตั้งลงไปเลยนะโอเคนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนของการตั้งชื่อนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับเราก็กดเริ่มได้เลยนะครับผมอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนของการตั้งชื่อนะครับหน้าเว็บไซต์นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของเว็บไซต์เนาะเมนูนะครับจะอยู่ที่ด้านบนซ้ายมือนะครับตรงนี้เห็นไหมจะมีคำว่าได้รับนะครับเงินออกนะครับ leaderboard นะครับผมส่วนด้านขวามือตรงนี้จะมีในส่วนของคะแนนนะครับหนึ่งร้อยเหรียญทองนะครับแล้วก็ชื่อผู้ใช้งานนะครับของเราอยู่ตรงนี้เลยนะครับเราสามารถกดได้เนาะแล้วเราก็ดูในส่วนของเมนูตรงนี้นะครับมีบริษัทในเครือประวัติโดยย่อแล้วก็ออกจากระบบเนาะเราไปดูที่ประวัติในเครือนะครับประวัติในเครือตรงนี้ก็คือแนะนำเพื่อนนะครับแนะนำเพื่อนและรับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ตลอดชีพนะครับเพื่อนที่ได้รับการแนะนำจะได้รับโบนัสหนึ่งร้อยเหรียญนะครับเมื่อสมัครผ่านลิงก์ของคุณตรงนี้นะครับก็ให้เรานำลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับโดยการแชร์ไปยังช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter YouTube TikTok Instagram ไลน์ นะครับก็ขึ้นอยู่กับความสามารถและก็เทคนิคในการแนะนำเพื่อนของเราเองนะครับก็ไม่แนะนำก็ได้แนะนำก็ได้แล้วแต่เรานะครับต่อไปนะครับผมก็เป็นประวัติโดยย่อเนาะกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยอ่าตรงนี้นะครับเขาบอกว่าตรวจสอบกล่องจดหมายของคุณเพื่อยืนยันที่อยู่อีเมลนะครับก็ให้เราเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับผมโอเคนะครับพอเราเข้ามาที่อีเมลนะครับก็จะเจอในส่วนของอีเมลนี้นะครับผมอ่า verify your email dollar นะครับก็เข้าไปนะจากนั้นนะครับผมให้เราทำการกดลิงก์ตรงนี้เพื่อที่จะทำการยืนยันนะครับกดเข้าไปโอเคนะครับเราได้ทำการยืนยันไปแล้วนะครับเดี๋ยวลองกากบาทปิดไปดูเนาะแล้วเราก็เข้ามาดูที่หน้านี้นะครับจากนั้นนะครับผมให้เราลอง refresh ดูนะครับผมลอง refresh ดูหน้านี้นะครับผมถ้าเรา refresh แล้วอ่าคำว่ายืนยันอีเมลเนี่ยมันหายไปก็แสดงว่ามันยืนยันแล้วเนาะถ้าเป็นแบบนี้ให้เรากดย้อนกลับนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วเราก็กดที่ข้อมูลเหมือนเดิมนะตรงประวัติโดยย่อนะครับอ่าโอเคตรงนี้เราได้ทำการยืนยันอีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของคะแนนที่เราได้รับมาหนึ่งร้อยคะแนนนะครับแล้วก็มีทั่วไปข้อเสนอและก็การถอนเงินนะครับสำหรับเมนูทั่วไปตรงนี้เราสามารถเลื่อนลงมาดูได้เนาะว่ามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวของเราเนาะนี้เราได้ทำการยืนยันอีเมลแล้วนะครับผมขึ้นคำว่าใช่นะครับเรียบร้อยละสำหรับการยืนยันนะครับผมประมาณนี้ต่อไปนะครับผมวิธีการทำคะแนนนะครับจะทำอย่างไรนะครับเออผมไม่ทราบว่าตรงนี้เนี่ยคะแนนของผมนะครับผมมันหายไปไหนนะมันลดลงเนาะส่วนใครที่ทราบนะครับช่วยคอมเมนต์บอกนิดนึงนะครับผมเมื่อกี้มันมีหนึ่งร้อยที่เหลือเก้าสิ สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด แล้วนะครับวิธีการทำคะแนนเนาะให้เรากดไปที่คำว่า dollah ด้านบนซ้ายมือนะครับตรงเมนูเนาะอ่ะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นในส่วนของหน้าแรกนะครับจะมีการหาเงินออนไลน์ต่างๆนะครับผมก็ให้เราเลือกทำได้เลยนะครับในส่วนของเว็บไซต์ dollah นะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจหรือว่าการดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับอ่ะก็ให้เรากดไปที่เมนูได้รับตรงนี้ตรงคำว่าได้รับนะครับจากนั้นนะครับตรง offer ตรงเมนูแรกตรงนี้เลยนะครับหัวข้อแรกก็จะเป็นในส่วนของหน้าเว็บไซต์การทำแบบสอบถามทั้งหมดนะครับอันนี้เลยตั้งแต่อันแรกนะคือแบบสอบถามนะครับเนี่ยคืออันแบบสอบถามทั้งหมดคือการตอบแบบสำรวจนั่นเองเนาะก็ลองเข้าไปทำดูสำหรับคนที่เป็นสายแบบสำรวจนะครับสำหรับหัวข้อนี้ก็เป็นแบบสำรวจเหมือนกันนะครับผมการวิจัยนะครับอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้เราทำได้เนาะปลดล็อกเมื่อเลเวลสิบนะครับอันนี้เราก็ต้องทำแบบสอบถามไปเรื่อยๆนะถึงจะปลดล็อกตรงหน้านี้นะครับผมไม่สามารถเปิดการทำแบบสอบถามให้ดูได้นะครับเพราะว่าการทำแบบสอบถามต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้นะครับเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์หรือว่าอะไรต่างๆเกี่ยวกับข้อมูลในส่วนของแบบสอบถามนั้นๆเราไม่สามารถเปิดไปยังสาธารณะได้นะครับเราจะต้องเข้าไปทำเองนะทุกคนต่อไปเป็นเมนูการถอนเงินนะครับการถอนเงินออกนะครับก็จะมีการถอนแบบคริปโตนะครับก็คือเหรียญคริปโต Litecoin Dogecoin แล้วก็ Bitcoin นะครับก็สามารถเลือกถอนได้หรือจะเป็นบัตรของขวัญ gift card นะครับผม Amazon iTunes Google Pay หรือว่า PayPal นะครับอะไรพวกเนี้ยเราก็สามารถเลือกถอนได้เนาะต่อไปเป็นการถอน skin นะครับโดยการถอนเป็นเกมนะครับก็เร็วๆนี้น่าจะมีเพิ่มเข้ามาเนาะจะเป็นอ่า เอส จี โอ นะครับ Fortnite Roblox นะครับผมอะไรพวกเนี้ย Valorant นะครับก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ที่ถอนได้ก็จะเป็นในส่วนของเหรียญคริปโตเนาะที่ถอนได้นะครับเรามาดูที่ Litecoin นะครับว่าการถอนเงินเนี่ยถอนขั้นต่ำอยู่ที่ห้าร้อยคะแนนนะก็คือประมาณ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่เราก็ใช้ Google ได้เนาะสำหรับคนที่ไม่รู้ค่าเงินบาทนะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับผมก็ประมาณสิบเจ็ดบาทไทยนะครับผมขั้นต่ำคือสิบเจ็ดบาทเนาะสำหรับ Litecoin ถ้าเรามี คะแนนเยอะเราก็ถอนทั้งหมดได้เลยนะครับวิธีการถอนนะครับเราสามารถใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเหรียญ Litecoin หรือว่าเหรียญคริปโต Dogecoin Bitcoin เนี่ยใช้กระเป๋าไหนก็ได้ที่สามารถเก็บเหรียญคริปโตได้เนาะใช้ได้ทุกกระเป๋าเลยไม่ได้จำกัดกระเป๋านะครับก็เอาที่อยู่ลิงก์กระเป๋าของ Litecoin มาวางใส่แล้วก็ใส่จำนวนเหรียญที่เราต้องการถอนลงไปแค่นี้เองนะครับ Dogecoin ขั้นต่ำ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์เหมือนกันนะครับผม Bitcoin ก็ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์นะครับห้าร้อยคะแนนนะครับผมอันนี้เราสามารถทำแล้วก็ถอนได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับต่อไปเป็นเมนู Leaderboard นะครับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการจัดอันดับนะครับผมในส่วนของ Leaderboard เนาะถ้ามีใครที่ทำเว็บไซต์นี้แล้วก็เก็บสะสมคะแนนนะครับได้เยอะที่สุดเขาก็จะมีการจัดอันดับให้อย่างเช่นอันดับหนึ่ง สอง แล้วก็สามเนี่ยเขามีรางวัลให้ด้วยนะครับผมสูงสุดถึงสามสิบดอลลาร์ต่อวันเลยนะครับสำหรับ Leaderboard ตรงนี้เนาะก็ลองมาทำดูได้นะครับผมโอเคนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์นี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการสมัครวิธีการใช้งานและก็การถอนเงินนะครับไม่ยากนะก็ลองทำดูได้นะครับหลักๆก็จะเป็นการทำแบบสอบถามนะครับแล้วก็ มีการแนะนำเพื่อนด้วย ถ้าเราอยากได้เงินเร็ว เราก็ต้องแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมเนาะเพื่อที่จะเพิ่มรายได้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ